คุณผู้ชมคะกุลธิดาจะให้ ดูอะไรนะคะ นี่คือ กิ่งเนาะค่ะ กิ่งอะไรทำไมแบบใหญ่ๆเนาะค่ะจะว่า <laughs> เป็นกิ่งของต้นชงโคนะคะ ต้นชงโคเป็นไม้ดอก ที่มีขนาดลำต้นสูงใหญ่มาก เลยนะคะ เขามีดอกสีม่วงอมชมพูสวยงามเลยนะคะ นี่กุลธิดาก็ นำกิ่งเข้ามา แช่น้ำไว้ก่อน แล้วก็เดี๋ยวจะเอาไปปักชำนะคะ แต่ว่าเขาก็เริ่มแบบว่าแตกออกมาแล้วนะคะ แตกยอดออกมาแล้วเนาะค่ะ ก็แช่น้ำไว้ได้2วันแล้วนะคะ กุลธิดาแช่น้ำไว้2วันแล้วเนาะค่ะ ก็จะ เดี๋ยวก็จะไปหาดินมาทำการปักชำเขาเนาะค่ะ เพื่อที่จะขยายต่อไปเนาะค่ะ ต้นชงโคนะคะ ดอกเขาแบบสวยงาม